สวัสดีครับผม FC ทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ ทำท่อนะครับ วางท่อ PVC นะครับ ผมว่า กันฝนตกแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ และจะสอนวิธีการวิธีทำวิธีล้างนะครับนี่ครับ เวลาเราจะล้างนะครับ เนี่ยเราจะทำแบบนี้นะครับ ผม เนี่ยครับ เราเสียบปุ๊บเข้าไปเลยครับ ใช่ไหมครับเนี่ยครับ แล้วก็ เนี่ยครับ เวลาฝนตกนะครับ น้ำมันไม่มีท่วมครับเพราะว่าเราเจาะรูไว้ตรงนี้ครับ นี่ครับ ถ้าเรา ดึงออกปุ๊บน้ำจะไหลทันทีนะครับ เนี่ย ครับเนี่ยไหลโจกเลยครับเห็นไหมเสียงโจกๆเลยครับ เนี่ยแล้วก็เจาะรูเนี่ยถ้าน้ำมันเกินระดับน้ำมันจะไหลออกตามอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราจะล้างนะครับ เนี่ยอีกวิธีครับ เอานี้เสียบเข้าไปเลยครับ เนี่ยครับกันปู ที่มันจะออกและปลาที่เราเลี้ยงไว้ด้วยครับ เพื่อให้มันกินลูกน้ำนะครับเนี่ยครับง่ายๆครับทำง่ายๆครับ คือการเลี้ยงปูนะครับ ระบบน้ำคุณต้องดีครับผม นี่ครับเดี๋ยวให้ดูปูไปด้วยครับ เช้าๆหน่อยปูมันกำลังจะออกมา เดินเล่นหน่อยๆนะครับ ครับผมเนี่ยไม่ยากครับ วิธีการทำครับ คือคุณต้องวางระบบน้ำให้ดีครับของผมระบบน้ำนี่ดีถึงเปิดปุ๊บทำความสะอาดง่ายครับนี่ครับ ฟิวเจอร์บอร์ดก็ทำได้นะครับนี่ครับฟิวเจอร์บอร์ดครับผม เนี่ยปูก็เยอะครับ เนี่ย ฟิวเจอร์บอร์ดแล้วก็เจาะรูด้านล่างเลยครับ เนี่ยครับ เจาะเลยแล้วก็ของผมจะเอาปูนเทนะครับเนี่ยครับ ปูนเทลงไปนะครับ ครับปู ครับผม ก็ฝากติดตามหน่อยนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ปูกำลังท้องกำลังคลอดเยอะครับ เดี๋ยวรอบหน้าจะถ่ายรูปปูอะไรให้ดูครับ ครับ ครับปูครับ ครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามครับผม นะครับบ่อเยอะครับบ่อก็เยอะ เลี้ยงแบบฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้ครับ ประหยัดดีครับ ก็อันละ100 กว่าบาทครับ มาพับเอา แล้วก็ทำระบบน้ำเหมือนผมนี่ครับ เป็นชั้นมันจะไหลง่ายครับ เนี่ยครับ เนี่ยดึงลงมานี่เลย โอเคนะครับ FC ครับผม ขอบคุณนะครับผม นี่ครับเอาปลามาลงด้วย ปลาลงนี่เพื่อให้มันกินลูกน้ำนะครับ เนี่ย นะครับ อ้าวผมปล่อยน้ำออกตอนไหนอ่ะ โอ้ย นี่ครับน้ำก็จะไหลออก เนี่ยแล้วก็ปิดน้ำก็ปิดนี่ก็ไปเฉยๆครับ เนี่ยครับ แค่นี้เองครับ เวลาฝนตกมาน้ำเกินลิมิตน้ำก็จะไหลออกออโต้เองเลย นะครับ โอเคนะครับผมขอบคุณครับที่ติดตามครับ คอยดูคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ